เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับในวันนี้ครับเราจะพาทุกคนทุกท่านไปรู้จักกับตัวละคร yue shan แม่ทัพหนุ่มสุดแกร่งกับเกม Naraka Bladepoint นะครับ เกมต่อสู้แอคชั่น multiplayer บนแพลตฟอร์ม PC ที่มียอดขายพุ่งทะลุ 6 ล้านชุดตั้งแต่ 3 เดือนแรก ได้รับกระแสตอบรับที่ดีแล้วก็มีรีวิวชื่นชมจากสื่อเกมทั่วโลกนะครับติดอันดับเกมขายดีบน Steam แล้วก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Best Multiplayer Action Game ในปี 2021 ของ Golden Joystick Award นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยตอนนี้ตัวเกมกำลังลดราคาที่หน้าร้านอยู่ 30% นะครับ ด้านตัวเกมนะครับอันนี้มองปลาดเดียวเนี่ยก็รู้แล้วว่าภาพอลังการมากซึ่งนอกจากความภาพสวยอลังการแล้วเนี่ยนะครับภายในเกมนั้นมีองค์ประกอบภาพวิวทิวทัศน์ที่งดงามมากๆตามความแรงของสเปคคอมเราซึ่งความต้องการระบบขั้นต่ำของเกมนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ต้องใช้สเปคคอมแรงก็เล่นได้แต่ว่าจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับว่าถ้าเป็นไปได้ควรจะลงไฟล์เกมไว้บน SSD นะครับเพื่อประสบการณ์ในเกมที่คล่องตัวที่สุด ระบบการต่อสู้นะครับทำออกมาให้ผู้เล่นได้เข้าถึงคำว่ามันสะใจเพราะว่าแม่งเยอะมากๆนอกจากการยืนเดินวิ่งสยบหลบหมอบลอบเล้นเต้นระบำดำดิ่งวิ่งไต่ผนังนั่งยองๆมองศัตรูยิงสกรูดีดตัวนัวสกรีนปีนสลิงยิงเวทในเขตเสริมพลังเบาแรงแปลงร่างสร้างคอมโบโอ้โหยังมีอีกเยอะ ซึ่งเวลาเล่นจริงเอาแพ้ชนะกันจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องงัดเอาทุกสเต็ปออกมาใช้หรือว่าต้องชำนาญกันเบอร์ไหนเบอร์นั้นมือใหม่เนี่ยก็เล่นได้แต่ว่าด้วยความที่มันมีระบบต่อสู้ที่ลึกนะครับดังนั้นก็น่าจะถูกใจ hardcore gamer ที่ชอบไต่สเต็ประดับโปรกันด้วย ด้านเนื้อเรื่องคร่าวๆในเกมนะครับตัวเกมนั้นจะกล่าวถึงหมู่เกาะแห่งปัญญานะครับซึ่งเคยเป็นสถานที่ดวลเดือดของเหล่าเทพเจ้าโบราณและก็มีเทพหลายองค์ได้มาตายห้ายุมองนีนับตั้งแต่นั้นมานะครับหมู่เกาะแห่งปัญญานี่ก็กลายเป็นสถานที่ลึกลับและอันตรายเป็นอย่างมากแต่ด้วยความที่ในหมู่เกาะนี้นะครับมีดอกไม้อมตะที่นานทีจะผลิบานขึ้นมาหรือแม้แต่หน้ากากแห่งความเป็นอมตะก็มีด้วยนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เหล่ายอดคนทรชนจอมยุทธทั้งหลายแหล่ทั่วทุกมุมโยกต่างมารวมตัวกันที่นี่เพื่อครองสิ่งของในตำนานทั้งสองนะครับไฟสงครามจึงเริ่มขึ้น ซึ่งภายในเกมนั้นจะมีตัวละครให้เราได้เลือกเล่นกันแตกต่างกันไปแต่สิ่งที่เหมือนกันคือดูดีชิบหายเลยและสิ่งที่เป็นที่ล่ำลือกันหนาหูมากก็คือเรื่องของการปรับแต่งตัวละครที่สามารถรังสรรค์ออกมาได้หลากหลายมากๆซึ่งเอาจริงๆขนาดยังไม่ได้ปรับไม่ได้แต่งอะไรนี่ก็ดูดีโดนใจใช่เลยและมีตัวละครที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอีกด้วยนะครับและล่าสุดนี่ก็มีตัวละครใหม่มาแรงแซงทุกผืนแผ่นดินอย่าง yue shan นะครับ แม่ทัพหนุ่มสุดแกร่งสุดเถื่อนผู้ถูกฝึกให้สู้รบเป็นตั้งแต่ยังจำความได้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นจริงจังและก็เป็นที่หนึ่งในเรื่องการรบนะครับตัวของ yue shan ในวัยเด็กนั้นนะครับเขาถูกฝึกฝนให้เป็นนักรบมาตั้งแต่ยังแบแบะจากคุณปู่ของเขาที่ได้รับฉายาแม่ทัพไร้พ่ายแห่งจักรพรรดิองค์เก่า ซึ่งด้วยความที่ปู่ขีดเส้นเอาไว้แล้วนั้นนะครับแถมยังเคี่ยวเข็นให้เขาเดินบนเส้นทางของยอดนักรบจึงทำให้ yue shan นะครับเป็นยอดฝีมือที่พร้อมอุทิศตนให้กับกองทัพและราชวงศ์ ด้วยนิสัยที่จริงจังและเข้มงวดนะครับทำให้ yue shan เนี่ยไม่เชื่อใจใครนอกจากเอคัสเพื่อนสนิทมากฝีมือคือลือในกองทัพแถมชื่ออินเตอร์อีกต่างหากที่ร่วมเป็นร่วมตายผ่านภารกิจกันมามากมายแต่ทว่าเอคัสก็ได้ทำการก่อกบฏในสงครามระหว่างอันเรสที่ Cloud Sparrow และโจมตี yue shan จนบาดเจ็บภายหลังนะครับ yue shan ถูกส่งให้ไปปราบกบฏแต่กลับถูกออกไล่ล่าโดยชอนยอเวยเพื่อนรักในวัยเด็กลูกสาวแห่งองค์ชายเอเวอเรียนชื่อ International อีกแล้วเนื่องจากเขาถูกค้นพบว่ามีเชื้อสายมาจากราชวงศ์เก่านะครับครอบครัวของ yue shan ก็เลยถูกสั่งจองจำไปด้วย ตัวของเขาหนีการจับกุมจนไปเจอกับเทสซาผู้ที่ให้สัญญากับเขาว่าจะทำให้เขากลับไปมีสิทธิ์ในบัลลังก์นะครับแลกกับการออกตามหาหน้ากากอมตะในหมู่เกาะแห่งปัญญาดังนั้นตัวของเขาจึงมุ่งหน้ามาที่นี่ โดยจุดเด่นของ yue shan แล้วเนี่ยนะครับก็คือ skill ultimate ครับที่จะแปลงร่างเป็นทหารดินเผาเหมือนกับทหารดินเผาสมัยราชวงศ์ฉินราชวงศ์แรกของจีนที่รวมศูนย์การปกครองเข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเอง ซึ่งร่างทหารดินเผาของ yue shan นี่ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสุสานกองทัพทหารดินเผาจักรพรรดิจินซีในเมืองซีอานหรือที่เรียกว่าสุสานจินซีนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทั่วโลกเนี่ยยกย่องให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเพราะในสุสานมีโครงสร้างสลับซับซ้อนนะครับว่ากันว่าใช้ไพร่พลจำนวนมหาศาลกว่า 700,000 คนใช้เวลาก่อสร้างอยู่37เกือบ38ปีซึ่งด้านในมีรถม้ามากกว่า100คันนะครับสรรพาวุธที่ทำจากทองเหลืองและก็ข้าวของเครื่องใช้โบราณอีกมากมายและที่สำคัญแบบไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือกองทัพทหารดินเผากว่า 10,000 ตัวนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยล้วนแต่มีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันไปยันท่าทางบางตัวอีกด้วยนะครับซึ่งการสร้างสุสานนี้ก็ว่ากันว่าชาวจีนสมัยก่อนเชื่อกันว่ามนุษย์มี2วิญญาณนะครับวิญญาณแรกเนี่ยกำเนิดพร้อมกับเด็กทารกแล้วก็อีกวิญญาณหนึ่งก็เป็นวิญญาณที่สวรรค์ส่งมารวมกับวิญญาณแรกเมื่อเจ้าของร่างเสียชีวิตลงนะครับวิญญาณแรกเนี่ยจะสิ้นไปพร้อมกับร่างผู้ตายขณะที่อีกวิญญาณหนึ่งเนี่ยจะออกจากร่างแล้วก็กลับคืนสู่สวรรค์ดังนั้นเวลาเสียชีวิตนี่เลยต้องฝังร่างในสุสานให้ถูกต้องตามประเพณีและก็เหมาะสมกับสถานะของเจ้าของร่างนะครับเพื่อให้วิญญาณสงบสุขไม่งั้นวิญญาณจะไม่มีความสุขกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนนะครับจักรพรรดิจีนทุกพระองค์ก็เลยให้ความสำคัญกับการตระเตรียมสุสานของตนเองที่จะกลายเป็นที่ประทับไปชั่วนิรันดร์ จักรพรรดิจินซีนี่ก็เลยให้สร้างพระราชวังจำลองมีกำแพงล้อมรอบเพื่อป้องกันและก็สร้างรูปปั้นเสมือนจริงของทุกสิ่งที่องค์จักรพรรดิต้องการนำติดตัวไปด้วยหลังความตายนั่นเองนะครับโดยมีพื้นที่ขนาดใหญ่มากประมาณ66ตารางกิโลเมตรใหญ่ที่สุดในบรรดาสุสานของจักรพรรดิจีนโดยมีการขุดพบสุสานนี้โดยบังเอิญเมื่อปีพ.ศ.
2517 นะครับทางการจีนก็เลยได้เริ่มทำการขุดหลุมในพื้นที่สุสานไว้ 3 หลุม แล้วก็สร้างอาคารขนาดใหญ่ 3 หลัง เพื่อครอบพื้นที่หลุมที่ขุดค้นทั้ง 3 หลุม แล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมกัน ตัดกลับมาที่ yue shan เราที่ยืนเมื่อยฟังผมนั่งบรรยายอยู่นะครับกับ skill ultimate ที่นอกจากจะแปลงร่างเป็นทหารดินเผาแล้วก็ยังงัดเอาอาวุธออกมาใช้ฟาดฟันศัตรูเผาผลาญชีวันให้บรรลัย ซึ่งเกม Naraka Bladepoint นั้นนะครับเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบท้าทายออกท่องยุทธภพแล้วไปไล่ตบจอมยุทธคนอื่นๆที่ยืนขวางหน้าคุณสำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถโหลดเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิป แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวเกมกำลังลดราคา 30% นะครับเนื่องในการต้อนรับตัวละครใหม่ พร้อมกิจกรรมอีกมากมายภายในเกมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สุดท้ายนี้สวัสดีนะครับ